สวัสดีครับ ผมเซลเอ็กนะครับ วันนี้นะฮะ จะพามาดูเจ้า KAWASAKI Z เก้าร้อย S E นะ คันนี้รถสวยๆกันเลยนะครับ ปี สองพันสิบเจ็ด เลขไมล์เพียง หนึ่งหมื่นเก้าพัน กิโลเท่านั้นนะ ใครหาอยู่นะครับ ลองเข้ามาดูเข้ามาชมกันได้นะ นี่ สภาพรถสวยๆนะครับ ยางใหม่ๆนะฮะ นี่นะครับ อ่า การ์ดหม้อน้ำมีมาให้แล้วนะครับ crash bar แต่งนะครับของโมโตซ่านะ นี่เครื่องยนต์สี่สูบเรียงนะครับ สวยๆนะครับ คันนี้นะครับมาพร้อมท่อแต่งทรง Akrapovic นะ เป็นท่อแท้ด้วยนะครับ นี่นะฮะ เป็น Akrapovic Shorty นะครับ นี่สวยๆเลยนะฮะ ท้ายสั้นแต่งมีมาให้นะครับ นี่ถังสวยๆนะ คันนี้ถังสวยๆเลย สติกเกอร์เดิมอยู่ครบนะฮะ กันสะบัด Hyper Pro ซี เอส ซี นะครับ มีมาให้เลยนี่นะครับสำหรับลูกค้าท่านใดนะสนใจนะครับ ติดต่อเซลเอ็กได้เลยนะครับ เดี๋ยวฝากช่องทางการติดต่อไว้ให้ในคอมเมนต์นะครับ ขอบคุณครับ